หม่อมขออนุญาตไปปัสสาวะแป๊บหนึ่ง
อุ้ย พี่ออนจับเวลาด้วยนะเกินห้านาที
ฮะ ว้าว ไปไหนวะเนี่ย
ยุ่งจริง
ฮะ
ยงนะ
ไม่
ไซเบอร์ทรัคนาย
ไอยอง
พี่ขอโทษ ว้ายใครไม่เอามาวะ
ยงนะ
ไม่มีนี่หว่า
ไซเบอร์ทรัคนาย
เอ้ยไม่ไม่ได้เอามา
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอา
เอิงเอ้ย
ไอ ไม่เห็น
ไปแล้วกระดาษขาด
อะไรวะ
ไม่ไหนต้นทีขอขอดู มีฟรี
มันมันเปียกอยู่อะ เนี่ย
ทำไมพี่มีเสื้อ
นี่ไงของกู
คืออะไร
มันเป็นกระดาษไง
ทำไมอ่ะ
อ่า
อุ้ยมาเร็ว คืออะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แบ็คเก็ต
เอ๊ะ
ครูอย่าเพิ่งมันกำลังจะเสร็จ
อ่าจ้าเร็วๆอ่าไม่เป็นไร เนอะ อ่าอ่าให้อ่าให้เตรียมตัวอ่านศึกษา ไม่ได้ตรงไหนถาม อย่ามาอ่านแบบกระปิดกระปิดนะ ต้องอ่านแบบคล่องปุ๊ดคล่องปุ๊ดเลย
ครู
ไม่ได้คำไหนถาม ไม่ได้คำไหนจด อย่าฉีดหน้าฉีดตาครู อ่านทีละคนเนอะ ถ้าถ้าถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเดี๋ยวอาจารย์หม่อมช่วย
ไปได้ Sam have a small kitten. One day the kitten
แซม
uh, uh, a was Sam looked uh, huh? Everywhere,
ไฟนาลี่
everywhere for the kitten. He looked in the cupboard. He looked un, under under the bed. He looked in the kitchen. Find here some find uh the kitten. Kitten. Huh? The kitten
พร้อมยังจ๊ะ
for
ว้าว
in a
สาย
basket
ฝุ่น
basket
อ่าไม่เป็นไร
basket
เดี๋ยวใครไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์หม่อมช่วย
the
อ่าเดี๋ยวอาจารย์หม่อมจะให้คนที่สวยที่สุด อ่าน นั่นคือ
two
คนที่สวยที่สุดอ่านนั่นคือ
ไม่รู้ว่า ใคร
ยอง
อืม
เอิงเอย
ยอง
<laughs> ไม่อยากอ่านเลย
อ่านสิผัดไทยมีตังไง
อะไร
มีตัง
แล้ว
เร็ว
ยอมเลย
ยอม เอิงเอย
ครูจะเอาใครกันแน่
เอาเอิงเอย สวยที่สุดแล้วเดี๋ยวจะเอาสวยลองเดี๋ยวจะเอาสวยลองลงมานั่นคือ
ยอมต้นไม่พูดผมก็ไม่อ่าน
เราไงอ่ะ
ยอมต้น
ไม่เอาเดี๋ยวก็
ติ้ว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 
ยอน
อ่า
เดี๋ยวอะไรต้อง
Sam had a small kitten.
The Lost Kitten
The Lost Kitten. Sam had a small kitten. One day, the kitten run ran
Land
ran away. Sam looked ev- everywhere for the kitten.
ไม่เราอย่าง
He looked in the garden. He looked under the
มันเอา มันฝรั่งไปใส่อะ
bed. He looked
ไม่ฟังเขาเอกเออฉลาดเนาะเพื่อนอ่านแล้วไม่ฟังเนี่ย
He looked in the kitchen. Finally, Sam found the kitten. The kitten was in a basket. Sam was happy. The kitten was happy too.
อ่าโอเคอ่านตามครู The Lost Kitten
The Lost Kitten.
The Lost Kitten.
เออนักเรียนครูปอจะบอกให้นะที่ประเทศไทยเนี่ยนะรัฐบาลเราก็แย่อยู่แล้วนะครับนะรัฐบาลเราเนี่ยสนับสนุนให้เด็กให้ให้อ่าให้เปิดกัญชาเสรีนะครับนะให้ดูอ่าให้อ่าสนับสนุนเรื่องบุหรี่เรื่องกัญชาเรื่องเหล้านะ อ่าแล้วก็มีอะไรอีกกระท่อมอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่าสมัยสมัยก่อนมีป่ะที่แบบว่าขายกระท่อมได้ขายกัญชาได้มีป่ะ
ครู น้ำกระท่อมหรือว่าใบกระท่อมอะ
ครูไม่แน่ใจมีเปล่ามีป่ะ
น้ำกระท่อม น้ำกระท่อม
ไม่รู้
เคยเคยมีนะครู
น้ำกระท่อมเหรอ
เคยมีใช่ไหมถ้าเกิดครูจำไม่ผิดเนี่ยคือสิ่งที่รัฐบาลเรานะ
ต้นอะไร
อะไร
พูดง่ายๆว่ารัฐบาลเราเนี่ยชอบมากเลยก็คือเด็กไทยเนี่ยโง่
ฮะ
มันจะไม่เหมือนกับประเทศที่เจริญแล้วเช่นสิงคโปร์เข้าใจไหมครับเขาประเทศประเทศเขาเนี่ยรัฐบาลเนี่ย
ไม่เอา
เหมือน
สมัยครูปอเด็กๆเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยให้เรียนฟรีถึงปริญญาเอกเลย เข้าใจป่ะเขาสนับสนุนการศึกษามากคนของเขาได้คุณภาพมากแต่รัฐบาลรัฐบาลเนี่ยไม่ฟังครูเลยรัฐบาลเราเนี่ยนะสนับสนุนเนี่ยให้เด็กเราโง่เข้าใจป่ะเกรดสี่ของเราได้มาโดยวิธีอะไรครับส่งงานครบทุกชิ้นได้เกรดสี่เลยไม่ต้องสอบเข้าใจป่ะเด็กอ่านไม่ออกก็ได้เกรดสี่นะนี่คือสิ่งที่รัฐบาลเราทำกับเราทีนี้รัฐบาลเนี่ยมันอยากให้เราโง่อยู่แล้วแล้วคุณจะโง่ตามมันทำไม เวลาที่ครูปอสอนนะทำไมคุณไม่ฟังเวลาเพื่อนอ่านทำไมคุณไม่ฟังฮะประเทศที่เขาฉลาดแล้วเนี่ยนักเรียนเขาเนี่ยไม่เคยดูหนังฝรั่งหรอเวลาอาจารย์บรรยายอ่ะเด็กแต่ละคนเงียบกริบแล้วแย่งกันตอบคำถามอ่ะมันตะมันต่างจากประเทศเราไหม เออ เคยดูหนังฝรั่งป่ะใครเคยดูหนังฝรั่ง เออ เวลาอาจารย์สอนนะเด็กจะเงียบกริบและแย่งคำตอบเด็กไทยแย่งกันคุยใส่กันแล้วก็เล่นเกมแล้วก็สมาธิสั้น แล้วก็เน่า แล้วจะไปตามทำไม เอาครูพูดขนาดนี้ใครอยากเน่าเน่านะครูปล่อยละเครียด เอาอ่านพร้อมครู The Lost Kitten
The Lost Kitten
ลูกแมวที่หายไป
ลูกแมวที่หายไป
Sam has
Sam has
a small kitten.
A small kitten.
Sam มี
แซมมี
ลูกแมวตัวเล็ก
ลูกแมวตัวเล็ก
One day
One day
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
The kitten
The kitten
ran away.
ran away.
ลูกแมว
ลูกแมว
วิ่งจากไป
วิ่งจากไป
Sam looked
Sam looked
everywhere.
everywhere.
แซมมองหา
แซมมองหา
ทุกหนทุกแห่ง
บอก
ทุกคนทุกแห่ง
อะไร
ลูกเกิลไม่ใช่เหรอ
อ่านว่า look ก็ได้แต่ว่ามันเหมือนมันเหมือนฝรั่งอะเวลาพูดไทยอะมันแล้วแต่คนมองว่าเก่งหรือไม่เก่งอ่าถ้าเกิดฝรั่งบอกว่าเวลาคนไทยพูดคนไทยพูดอย่างนี้ไหมเรารักโรงเรียน พูดอย่างนี้ป่ะ เออ แล้วเวลาฝรั่งพูดเรารักโรงเรียน มันมองได้สองมุมก็คือหนึ่งเขาเก่งออกเสียงชัดแต่อย่างที่สองไอ้บ้านี่ประหลาด เข้าใจป่ะ ก็เหมือนคำว่า look อ่ะจะเน้นเสียงหรือไม่เน้นเสียงก็ได้ เน้นก็ดี ถ้าเกิดฝรั่งมันนิสัยดีมันก็มองว่าเราเก่ง แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมันอ่าถ้าเกิดมันนิสัยไม่ดีมันนิสัยเลวอ่ะมันก็มองว่าเราดัดจริตเข้าใจป่ะ ฝรั่งมันก็เหมือนกับคนไทยเนี่ยแหละนะครับนะมันไม่ได้แบบว่านิสัยดีหมดทุกคน เข้าใจป่ะมันก็เป็นมนุษย์ธรรมดาปุถุชนทั่วไป อย่าไปคิดว่ามันดี เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็แล้วแต่เราว่าเราจะเน้นเสียงเราไม่เน้นเสียง ถ้าเกิดบางทีเราเน้นเสียงนะแทนที่มันจะชมมันผ่าหัวเราะครูเคยเจอเพื่อนฝรั่งที่บอกว่าปอกับนายเก่งมากที่ออกเสียงชัด แล้วก็เคยเจอเพื่อนฝรั่งที่นิสัยเลวบอกว่าดูถูกคนเอเชียน่ะ เออ มันมี มันมีสองแบบ เข้าใจไหมครับนะ ก็เหมือนคนไทยอ่ะ คนไทยก็มีแบบว่า อ่า แบบว่านิสัยดีกับชอบ เพื่อนในห้องมีไหมเพื่อนในห้องมีนิสัยดีมีไหมมี เพื่อนในห้องที่ชอบดูถูกเรามีไหมมี มันก็เหมือนกัน เข้าใจเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเน้นเสียงหรือไม่เน้นเสียงก็ได้ แต่เนี่ยก็แล้วแต่นะครับนะ อ่า Sam look
Sam looked
แต่ถามก็ดีแล้วเอาตบมือให้ต้นหน่อย แสดงว่าใส่ใจ แสดงว่าไม่เป็นโรค พี วาย เอ กับสมาธิสั้น อ้าว Sam look
Sam looked
everywhere
everywhere
for the kitten.
for the kitten.
แซมมองหา
แซมมองหา
ทุกหนทุกแห่ง
ทุกหนทุกแห่ง
สำหรับลูกแมว
สำหรับลูกแมว
He looked
He looked
in the garden.
in the garden.
เขาดูในสวน
เขาดู
He looked
He looked
under the bed.
Under the bed.
เขาดูใต้เตียง
เขาดูใต้เตียง
He looked
He looked
in the kitchen.
In the kitchen.
เขาดูในครัว
เขาดูในครัว
Finally,
Finally,
Sam found the kitten.
Sam found the kitten.
ในที่สุด
ในที่สุด
แซมก็หาแมวเจอ
แซมก็หาแมวเจอ
The kitten
The kitten
was in a basket.
Was in the basket.
ลูกแมว
ลูกแมว
อยู่ในตะกร้า
อยู่ในตะกร้า
Sam was happy.
Sam was happy.
แซมมีความสุข
แซมมีความสุข
The kitten
The kitten
was happy too.
Was happy too.
แมว
แมว
มีความสุขเช่นกัน
มีความสุขเช่นกัน
The Lost Kitten.
The Lost Kitten.
Sam has
Sam has
a small kitten.
A small kitten.
One day,
One day,
the kitten
the kitten
ran away.
Ran away.
Sam looked
Sam looked
everywhere
everywhere
for the kitten.
For the kitten.
He looked
He looked
in the garden.
In the garden.
He looked
He looked
under the bed.
Under the bed.
He looked
He looked
in the kitchen.
In the kitchen.
Finally,
Finally,
Sam found
Sam found
the kitten.
The kitten.
The kitten
The kitten
was
Was
in a basket.
In the basket.
Sam was
Sam was
happy.
Happy.
The kitten
The kitten
was happy too.
Was happy too.
The Lost Kitten.
The Lost Kitten.
Sam has
Sam has
a small kitten.
A small kitten.
One day,
One day,
the kitten
the kitten
ran away.
Ran away.
Sam ใครที่ไม่ดูตามครูเนี่ยขอชมเลยว่าเขาจะงอกวันละเซนสองเซน Sam looked
Sam looked
everywhere
everywhere
for the kitten.
For the kitten.
He looked
He looked
in the garden.
In the garden.
He looked
He looked
under the bed.
Under the bed.
He looked
He looked
in the kitchen.
In the kitchen.
Finally,
Finally,
Sam found
Sam found
the kitten.
The kitten.
The kitten
The kitten
was
Was
in a basket.
In the basket.
Sam was
Sam was
happy.
Happy.
The kitten
The kitten
was happy too.
Was happy too.
อามีโลก
The Lost Kitten. Sam had a small kitten. One day, the kitten ran away.
Ran away.
Ran away. Looked everywhere for the kitten. He looked in the garden. He looked under the bed. He looked in the kitchen.
Finally.
Finally, Sam found the kitten. The kitten was in the basket. Sam was happy. The kitten was happy too.
อ่าโอเค ต่อไป คุณต้น
The Lost Kitten.
The Lost The Lost ลูก The Lost เอาใหม่จ้ะ
The Lost Kitten. Sam has a small kitten. One day, the kitten ran away. Sam looked everywhere for the kitten. He looked in the garden. He looked under the bed. He looked he looked in the kitchen. Finally, Sam found the kitten. The kitten was in the basket. Sam was happy. Kitten, kitten, the kitten was happy too.
อ่าต่อไปอ่ายองฮา
Sam has a small kitten. One day the kitten ran away. Sam looked everywhere for the kitten. He looked in the garden. He looked under the bed. He looked in the kitten. Uh, kitchen. Finally,
เนี่ยเนี่ยเริ่มจะน่าวะ
Sam found the kitten in the
อะไร
เอ้ย Sam found the kitten. The kitten was in the basket. Sam was happy. The kitten was happy too.
อ่าต่อไปออน
Sam has a small kitten. One day, the kitten ran away. Sam looked everywhere for the kitten. He looked in the garden. He looked under the bed. He looked in the kitchen. Finally, Sam found the kitten. The kitten was in the basket. Sam was happy.
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
The kitten was
ไม่มีมารยาทเขาอ่านอยู่
happy too.
แทนที่จะฟังเอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเลย ต่อไปนู่นโลก
Sam
The Lost Kitten.
The Lost Kitten. Sam has a small kitten. One day, the kitten Ran away away. Sam looked. Sam have
Everywhere.
everywhere for the kitten. He looked in the garden. He looked under the floor.
He looked under the bed.
He looked under the bed. In the kitchen, kitchen. Find Sam for the kitchen. The kitten we
Was.
was a in a basket. Basket. Sam was happy. The cat was happy too.
The kitten was happy too.
The
Okay, very good. อ่ะต่อไป อ่า พอเพียง The Lost Kitten.
The Lost Kitten.
Sam has
Sam had
a small kitten.
a small kitten.
One day,
One day,
the kitten
the kitten
ran away.
ran away.
Sam looked
Sam looked
everywhere
everywhere
for the kitten.
for the kitten.
He looked
He looked
in the garden.
in the garden.
He looked
He looked
under
under
the bed.
the bed.
He looked
He looked
in the kitchen.
in the kitchen.
Finally,
Finally,
Sam found
Sam found
the kitten.
the kitten.
The kitten
The kitten
was
was
in a basket.
in the basket.
Sam was happy.
Sam was happy.
The kitten
The kitten
was happy too.
was happy too.